ก็ ปัญหาที่เจอไปนะครับ หลังนี้ไฟล์เสียงมันเสียนะครับพี่ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเสียงไปแล้วเปลี่ยนแฟลชไดรฟ์ไปเลยนะครับ เสียงปากปล่องเสียงหลังคาเนี่ยมันสะดุด มันก็เลยทำให้นกไม่ค่อยเล่นเสียงนะครับตอนนี้เปลี่ยนเสียงไปแล้วนะครับ นกก็ตอบสนองขึ้นนะครับ อีกวิธีหนึ่งถ้า ไม่อยากให้ไฟล์เสียงมันเสียก็คือให้พ่อพี่เนี่ยเข้ามา อาทิตย์ละ2 อาทิตย์ครั้งก็ได้ หรือเดือนละครั้งก็ได้ครับ เสียบแฟลชไดรฟ์ ถอดแล้วก็เสียบคืนนะครับ แค่นั้นเองนะครับ นกก็เล่นเสียงขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ทำการล้าง ปั่นหมอกไปแล้วนะครับแล้วก็วัด partition ไปแล้วนะ partition ไอเนี้ยต้องทำอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้จะเป็น partition บังแสงให้ด้วยนะครับนกเล่นเสียงเพิ่มขึ้นนะฮะ เป็นเสียงใหม่นะครับ นะครับ ก็จะมี partition ประมาณ7แผงนะครับ7แผ่นนะครับบังแสงด้วยบังทางลงนกด้วยนะครับ